จึกจึกแล้วก็หมดแล้วโล่ต้องบอ,อก,กา,<ป>ายเขาม่มึงทำอะไรเพื่อนกูกูสาบกูสาบกูสาบ ข้าศึกเขาทำอะไรได้บ้าทำไม่ไดใส่ก็คือเออทำไมรถมันไม่ไปอ่ะไปแล้วกูสับกูสับ ว่าดาดีแม่งไม่เหมาะกับทนายเลยว่ะเี่นหุ่นได้ปะเจอกูกูโดนอะไรอะอัดมุมมาตายเด็กมึงโดนกูมึงโดนกูสาวไอ้เพื่อนกูเนี่ย เออเฮียแล้วนี่คือเฮียเก็บบอกได้ได้เฮียโคตรแรงเลยกูบอ,เอกเลยตัวสับแป๊บเดียวแม่งระเบิดห่าวขัง บาเรียนความตายไอ้หนีอยังลดสะพอนะร์ตนะและอันนี้ไม่มันลดไข่ลดมันป้าใช่มันแข่งกันดันลดหรือเปล่า เราต้องไปยิดว่าโอ้โหนี่ตัวโปรดกูละเราอะต้องดันรถเราอยู่นี่อของมันอนะของมันลิฟ์ชาร์จเฮีย อุ้ยเนี่ยก ah. okay, ูคุยกูฟ <Like ันกูฟันกูฟันแล้วมึงจะไปไหนมึงอยู่ในกล่องกูนี่มึงอยู่ในกล่องกูนี่เหมือนกันนะเล้เหมือนกันเล โอ้ยพุมทีเดียวตายไอ้เงี้ยลูมิเน่เหรอลูมิเน่เหรอฮะลูมิเน่เหรอระเบิดดิลูมิเน่จี กูฆ่าไปเยอะอยู่อะเจมแรก่เสร็จมาด้กับกูเลยเดี๋ยวกาฆ่า,า <'ll> ทุกคนในในโซนไปไหนดีเอไปตรงกลางอ่ะ ต้องมาฆ่าตัวนี้จะได้ต้ง้มเนี่ยยึดแล้วไปซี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  Lưỡi Hữu... lưỡi A với hết Ui, hết hết rồi nè oh, oh. Mừng, mừng, chơi hết con mình khẳng mừng มึงโดนกูขังไอ,อยมาคูมีดก็มีดแล้วแม่ง <c oughs> ู่มาใส่กูเฮียเฮียไหนยิงกูวะโอ้ย เต็กซีคิวกูสับหัว เขาแปลงล่างมันเห็นิดอีกหนึ่ี่ว่ะปวดเครื่องบินเนี่ยอันนี้ไอ้ปีคิ้วเทพอ่ะขาปูอันนี้บูมดูดตอนแรกตัวใหญ่เดือยเล็กอุ้ยอุ้ยใช่เราจะวดไปด้วยชีด้วยข้างหลังปูข้างหลังไหนวะมันบินอยู่บนหัวมึงอ่ะเบาคอดเหรอ มันหนีไปแล้วอีไม่กล้าซะวกูมั้งน่ะกูละหังมึงโดนกูละาเอเอยึดสที นั่นคนหรือวันวอร์ดวะนะนั่นมันทำอะไรวะนาลูคามิ้อ๋อนั่นมันตัวลอม cool. いやจึดได้ย yeah. ังอ่ะไม่ขยันแปลงล่างอย่างว่าไปแปลงกลับแล้วก็แปลงไปอีกรอบ <laughs> thế ừ hẹn gặp là gì Enemy town. Is that all you got? ออยังไม่จบอ่ะนี่เราจะจะชนะนี่เราเจ็ดสิบเอ็ดแตงอ่ะ เรียกมันแปลงร่างอีกแล้วมันแปลงร่างบ่อยแม่งกี่ร่างนะสองร่างนี่ก็เดี๋มันแปลงร่างนึงก็คือไอ้น,นี่ไม่ได้มันไม่กลับมาไม่ได้แล้วอันนี้คือตายแลย้วใช่ไหมร่างนี้ี่ตายแล้วแม่งตายเลตยต้องไปต้องไปแย่งของ แง่ของน่ะโอม่ด้วยไม่ไงเพื่อนเราไปส่งแล้วเนี่ยน่าจะไปส่งได้มั้ง ปั้นอย่างเดียวกว่ะกูให้ตัวบินเลกูให้ตัวบินไปเก็บอย่างเดียวกูไม่ทันแน่ถ้ากูไปส่งฮิวแม่งฮิวดีว่ะกูไม่ตายเลยกูไม่ตาย